สวัสดีค่ะ กระสอบนี้นะจ๊ะเป็นกระสอบเสื้อผ้ามือสองเนาะ ในคลิปนะคะจะเป็นรีวิวกระสอบสูทนะคะ หรือว่าเบลเซอร์เนาะ สไตล์เกาหลี จะเห็นไหมคะว่ามันจะมีโทนสีพาสเทลนะคะ ค่อนข้างเยอะเนาะ เป็นโทนสีพาสเทลค่อนข้างเยอะ แล้วก็ detail size ค่อนข้างใหญ่นะ แต่ไม่ได้ใหญ่เป็น oversize นะ แต่ตามภาพเนี่ยมันจะดูเหมือนเป็นใหญ่ oversize แต่จริงๆแล้วค่ะ มันจะใหญ่กำลังดีนะคะ ใหญ่กำลังดี เป็น ดีไซน์เกาหลีนะคะ ดังนั้นทรงก็จะเป็นทรงเกาหลี แล้วก็ไซส์ก็จะเป็นไซส์เกาหลีนะจ๊ะ ไอ้สีเขียวนี่จะโดดไปนิดนึงนะ แต่ว่าโดยโทนสีโดยทั่วไปโดยรวมแล้วนะคะ จะเป็นโทนสีพาสเทลเนาะ เป็นโทนสีพาสเทล พี่มดจะเปิดคลิปตัวอย่างเนี่ยค่ะ ให้ดูเนี่ยนิดเดียวนะคะ ให้ดูนิดเดียว ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ถ้าส่งนะคะ กระสอบรีวิวนะคะ จะไม่ใช่กระสอบที่ถูกดึงทั้งก้อนนะคะ จะเป็นกระสอบที่ถูกดึงผ้ามาแค่เนี้ย แค่ที่เอามาโพสเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ได้ถูกรื้อมากนะ เวลาพี่มดเย็บกลับเนี่ย มันจะมีสภาพที่เป็นก้อนอยู่นะคะ สนใจก็ทักเลยนะคะ ปัดขวาเนาะ แล้วก็กดลิงก์ข้างใต้ชื่ออะไรนะคะ ชื่อ TikTok เลยนะจ๊ะ